หลวงปู่คันเกิดบ่ทันตายนี่เป็นเทวดาได้บ่
มันได้
แสดงว่า แสดงว่ามนุษย์นี่ก็เป็นเทวดาได้
มันได้บางขณะก็เป็นนั่นเป็นยักษ์ได้เป็นนั่นได้
โอ้
แล้วแต่จิตอันกุศลอกุศลอัน
ใจร้ายก็เป็นยักษ์ติบ่
แสดงว่าจิตเราตอนนี้นี่ จะเป็น จะเป็นเทวดาก็ได้ถ้าเกิดจิตเรามีเมตตาเป็นกุศล
เออ
แต่ว่าถ้าเกิดมื้อใดเราใจร้ายขึ้นในจิตเรา
ก็ก็เป็นยักษ์เลย
กายเราก็กลายเป็นยักษ์
อืม
โอ้ อันนี้ อันนี้คือความเข้าใจเรื่องของ
เออ
เทวดาว่าเถาะครับ
เออ
บัดนี้เทพเด้ปู่
กับกับเทพว่ามันแปลว่าผู้ชายเทวดาแปลว่าผู้หญิงผู้ชายก็ได้
อืม
เทพแปลว่าผู้ชาย
อ่า เทวดาชั้นต่ำนี่สิเหลียวเห็นชั้นสูงบ่ครับ คือเราบ่เห็น
อืมบ่
คือจั่งเราเป็นคนก็เหลียวบ่เห็น
เออเออมันมัน
แต่ละชั้นก็เหลียวบ่เห็นกัน
อันอันละเอียดละเอียด
อืมเป็น
มันละเอียด
อ่า
เป็นของละเอียด
เออละเอียดเป็น
มีแต่ชั้นสูงเหลียวเห็นชั้นต่ำเนาะ
เออเอออันเหลียวลงมาเขาเจ้าขี้คร้านยุ่งก็บ่เหลียวบ่เห็นเลย
บ่บ่เบิ่งกัน อ๋อ
เออ <chuckles>
อืม
อันพรหมก็มีหลายชั้นมันแฮ่งละเอียดไปอีกเดะพรหมก็ได้อืม
แฮ่งละเอียดไปอีก
อืม หลวงปู่เคยไปเที่ยวบ่ครับ
บ่
ไป ไป ไปเที่ยวชั้นพรหมชั้นนั้นชั้นนี้
บ่มันบางเทื่อก็ติดต่อบ่ได้
ติดต่อบ่ได้
อืม
โทรโทร
โทรก็บ่รับ
โทโทรจิต
โทรบ่ <chuckles> โทรบ่ติด
โทรจิตบ่ติด
บ่ติด
อืม
เออคันในพื้นโลกนั่นโทรติดอยู่
อืม
เฮ็ดเฮ็ดอันนั้นหม้องนี้หม้องนั้นหม้องนี้บางเทื่อก็โทรจิตติดอยู่
ครับ หลวงปู่เหลียวเห็นเทวดา เหลียวเห็นนาคด้วยตาเนื้อบ่ครับ
บ่จิตทิพย์สัมผัสเอา
อืม สัมผัสเป็น เป็นทิพย์
เออ
อืม
สัมผัสเอาโอ้มีอีหลีว่า
อืม
<chuckles>
แต่ว่าหลวงปู่ยืน ยืนยันว่าสิ่งที่ คนไทยถามเรื่อยเรื่อยว่านาคมีอีหลีบ่ เทวดามีอีหลีบ่นี่
อันอันอัน
หลวงหลวงปู่ก็ว่า
อันแล้วแต่ความมักของคน
แล้วแต่ความมักของคนเนาะครับ
เออ เออสรุปแล้วคืองูซื่อ
อดีตชาติแม่น
สรุปแล้วก็คืองู
ๆเออ
อืม
<laughs> นาคก็ได้
คือที่เป็นอดีตขึ้นมาแล้ว
คันคันจีนก็เอามังกรว่านาค
อืม
ถามตั่ว
คันเป็นฝรั่งก็เป็น Dragon
อากาศ
เออดราก้อน
จักกลับแล้ว
Dragon Ball
เออมันก็บอกว่ามังโกมองโก <laughs> มังเกอร์เขาเจ้าบ่ใครเชื่อนั่นคือเชื่อนี่ล่ะซุมื้อ
ครับ
เชื่อแต่เจ้าของ